D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้นะคะเวลา สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเก้า นาทีนะคะ คุณอยู่กับอ้อมกับ อี เอฟ เอ็ม นะคะ เรียกได้ว่าตอนกลางวันเราก็ฟังเพลงกันมาตั้งแต่ช่วงของเคเบิลต่อที่แนนและมาที่อ้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อที่ดาวและยาวกันไปตอนดึกก็จะมี talk ของเรานะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะกับอันดับที่ สิบห้า ทุกวันได้ไหมหนุ่มกะลาแล้วก็พี่เบิร์ตนะคะ ต่อกันที่ท้องฟ้าแอบดีดุดฝุ่นยิ่งไกลยิ่งชัดมูเตลูนะคะ ก็ฟังกันไปนะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจะหมดวันและสำหรับการทำงาน จะหมดสัปดาห์สำหรับการทำงาน ถ้าอ้อมถามคุณผู้ฟังว่า จริงๆเราเคยถามกันแล้วสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้มันครบไปสักสัปดาห์นิดๆ วันนี้คุณมีสิ่งที่หนักใจอะไรในใจ อยากจะบ่นออกมาไหมคะ สุภาพนะ ระบายมันออกมา คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหรือคุณหนักใจอะไร อ้อมว่าพิมพ์มาทิ้งไว้ได้ เพราะอะไร อ่านนะ จริงๆก็อ่านทุกข้อความอยู่แล้ว แต่จะพูดหรือไม่พูดก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมคะ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ฟังได้ได้เอาออกมา เพราะบางครั้งอะพอเราเก็บเอาไว้มากๆอะ บางที บางทีความทุกข์ มันทำให้เราด่วนตัดสินใจอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ หรือบางครั้งบางคนก็บอกว่าก็ไม่ถึงกับด่วนคิดแล้ว แต่ตอนตัดสินใจทำตอนนั้นน่ะ บางทีมันก็ชั่ววูบ มันก็เกิดขึ้นได้ มันก็อาจจะเกิดผลเสียเป็นความเสียหายที่เราเองก็คาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเกิดกับตัวเอง หรือว่าเกิดกับคนอื่น เพราะฉะนั้นบางทีการที่คุณมีพื้นที่ได้ได้พูดมันออกมาบ้างมันก็ดี ได้ยินเสียงตัวเอง ได้เห็นในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกพิมพ์มันออกมานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันต้องใช้คำว่าบางที ชั่วขณะที่เราตัดสินใจทำอะไรไปในสติที่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มีความอ่อนไหวไปประกอบเนี่ย ไม่ว่ามันจะมีผลมาจากจิตใจล้วนๆ หรือมีผลมาจากร่างกายเรื่องสุขภาพที่ทำให้จิตใจเราอ่อนไหว หรือมันมีผลมาจากเรื่องอื่นที่อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราใจไม่นิ่งอะ หลายๆครั้งมันมันชวนให้เราต้องมาเสียใจทีหลังว่าวันนั้นถ้าเรารอบคอบกว่านี้ วันนั้นถ้าเราตัดสินใจดีกว่านี้ ไม่อยากให้คุณผู้ฟังต้องไปตามแก้ปัญหาหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้น ก็ระบายมันออกมาไว้บ้างก็ได้นะคะ ก็พูดถึงว่าไอ้การเปลี่ยนชั่วขณะ ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องแค่ความทุกข์นะคุณผู้ฟัง ไอ้เรื่องความทุกข์นั่นก็เรื่องนึงส่งมาได้นะคะ ถ้าจะเป็น old school แบบที่อ้อมชอบก็คือ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองหนึ่งสี่ห้า ส่งมาทางนี้ได้เหมือนกัน ถ้าคุณมีแอปพลิเคชันก็ได้เลย ก็นั่นคือเรื่องของทุกข์ที่เราจะมาอ่ะฟังกันไปบ่นกันไปให้พื้นที่คุณไว้สักนิดนึงสำหรับวันศุกร์ที่มันจะครบครบวีคสำหรับการทำงานน่ะนะคะ พอมาบอกว่ามันมีการตัดสินใจชั่วขณะ อันนั้นเรื่องของความทุกข์ แต่ถ้าชั่วขณะของการใช้รถใช้ถนนน่ะ หรือชั่วขณะของการที่เกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ บางทีมันเปลี่ยนชีวิตเราได้เหมือนกันนะ บางครั้งคุณผู้ฟังอาจจะยังไม่เคย นิ้วอ่ะหรือมือหรือเท้าอ่ะซ้น นิดเดียวเองอะแล้วเราจะรู้สึกว่ากระดูกเรามันแบบเจ็บแล้วไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปบางทีมันมีนะเราจะคาดไม่ถึงเลยว่าเรื่องแค่นี้เองอะมันจะมีผลจริงๆเหรอเอาจริงบางวันอ้อมยังจับเลยเอ๊ะกระดูกตรงนี้อ้อมมันยังแบบดึบๆอยู่เลยมันนิดเดียวเองคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงทำอะไรที่อันตรายนะคะเพราะขนาดทำที่เราระวังแล้วเนี่ย บางทีมันยังเกิดได้เลย นิดเดียวแล้วเราก็จะคาดไม่ถึงแต่ไม่ต้องไปกลัวนะคะอยู่ด้วยความระวังแต่ไม่ต้องอยู่ด้วยความระแวงค่ะ
E F M Fandom Live
คืนนี้เจอกันนะคะสำหรับด้อมของ เก้าอัพนะคะเขาพร้อมกันแล้วเริ่มติดเทรนด์ตั้งแต่สองทุ่มได้เลยนะคะคุณผู้ฟังและเริ่มโทรมาได้ตั้งแต่สามทุ่มเราเปิดสายให้คุณได้โทรค่ะศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม Food Support เพียบขอบคุณมากๆคืนนี้เจอกันกับสองสาวแนนแล้วก็ดาวกับสองหนุ่มสวัสดีค่ะ <laughs> อยากเจอเหมือนกัน
E F M Fandom Live.
ใครที่พลาดไปเมื่ออังคารที่ผ่านมาแนะนำว่าย้อนเลยค่ะคุณผู้ฟังย้อนเลยและย้อนไปอีกหลายอังคารก็ได้นะคะและใครที่ฟังมาครบทุกอังคารอังคารหน้าก็ได้เจอกันเวลาเดิมนะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะและเราจะมีคุณตั้มเดอะช็อคนะคะโฟนอินมา เล่าเรื่องที่เขาเองก็รู้มาแล้วมาเหมือนกับเรื่องของคุณผู้ฟังที่อยากจะเล่ามาเรามาช่วยกันสองชั่วโมงเต็มๆเราจะหลอนไปถึงไหนเดี๋ยวก็รู้บางอังคารก็หลอนหลอนนะบางอังคารก็ยังพอแบบเออฮึบไว้ได้ก็แล้วแต่แต่เรื่องบางเรื่องอ้อมรู้สึกว่าอันนี้ไม่มากแต่สำหรับบางคนอาจจะบอกว่าอันนี้ไม่ไหวแล้วแต่เลยค่ะเปิดกว้างและอยากให้คุณได้มีประสบการณ์จะได้เอามาเล่า <laughs> นั่นคือขอให้ทุกคนได้เจอผีทุกคนได้เจอเรื่องหลอนจะได้เอามาเล่าด้วยกันเสมอภาคนะคะกับอังคารคลุมโปงทุกวันอังคารค่ะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับ B Care B Innotech B Gene Equity B Nippon ลงทุนง่ายผ่าน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง